เป็นวันที่วิเศษ โดยไม่ต้องมีสาเหตุ แค่มีเราเท่านั้นเองทุกอย่างก็สวยงามคำธรรมดาที่พิเศษ โดยมีเธอเป็นผู้เสก ไม่ต้องพึ่งสิ่งอื่นใด มาตามทุกอย่างก็เลิศเลอ เสมอ ขอเพียงแค่มี เธอ นะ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  เป็นวันที่วิเศษ โดยไม่ต้องมีสาเหตุ
นี่มายืนข้างหลังเลยครูดีแล้วก็ครูเก่งนะคะขอให้คุณครูดีแล้วก็ครูเก่งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าค่ะ
ค่ะ สาธุ ก็ขอบพระคุณท่านผอนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เมตตากรุณาอุเบกขาครูเก่งมาตลอดนะคะ แล้วก็เมตตาต่อไปนะคะ
รีบอย่างไวเลย
ชอบของขวัญมากเลยอ่ะโอ้ยของขวัญชอบมากเลย
ค่ะ เอาไปคนละชิ้น
แอบบอกมันใจ
ไม่ชอบเค้กขอว่าเค้กแล้วก็หาย
ใช่ถูกต้องอ่ะ
ให้ของขวัญยัง
ขอบคุณค่ะอ่ะแล้วพ่อของขวัญ